ดังนั้นบุญครั้งคราวนี้ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเราร่วมกันอยากให้บุญใหญ่นี้ผ่านเลยไปอยากให้ท่านทั้งหลายมีส่วนร่วมกันหลายอย่างเลยโยมไม่ว่าจะเป็นแคร่ที่ถวายเป็นหรือมันรัตนบัลลังก์ของพระเจ้าประสงค์จะเป็นกรดก็ดีก็ตามที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้นั่นนะแปลว่ายาสามัญประจำบ้าน ก็ได้โยม หากว่าผู้ใดใครที่อยากจะอนุเคราะห์ตอนนี้เลยที่จะพอกระทำได้เนี่ยน้ำ1แพ็คนาน โยมช่วยไปนั่นแปลว่าสี่นอนี่เป็นอัตลักษณ์ของอาตมาภาพปรารภกับท่านทั้งหลายว่าน้ำกินน้ำใช้น้ำใจน้ำคำเรามาช่วยกันทำนี่แหละ เขาเรียกน้ำใจของชาวพุทธที่บริสุทธิ์ผ่องใส ถวายเป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่อย่างนี้ก็จะได้ชื่นจิตชื่นใจ ต้องขออนุโมทนาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทั้งหลาย วัดปากดงนำบุญใหญ่มาฝากกับท่านทั้งหลายในครั้งคราวนี้โดยมีอาตมาภาพพระครูสุนทรจันทโรภาสมาฝากบุญใหญ่นำบุญการปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมเจริญจิตภาวนาในคราวครั้งนี้กบรูป100รูปนำบุญมาฝากกับโยมทุกคนทุกท่านที่จะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ตามที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาก็ร่วมอาตมาได้ในครั้งคราวนี้ในระยะเวลา10วัน19ถึง28ตุลาคมนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใส่บาตรทุกเช้าของ 9:30 น.ของทุกวันพิธีใหญ่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นเสริมกำลังใจแก่ท่านทั้งหลายก็คือวันที่27ตุลาคม 2568 ในเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจะจัดพิธีใหญ่ให้ท่านทั้งหลายได้เสริมสร้างกำลังใจดังนั้นการที่เราได้มีโอกาสทำบุญโดยไม่ประมาทมากน้อยก็เชื่อว่าบุญนี้จะไม่ข้ามไปโดยไปเปล่าธรรมภาพขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลหมู่ใหญ่ของคณะสงฆ์ทั้งหลายนั้นคุ้มครองปกป้องให้โยมเจริญด้วย สวรรค์สมบัติเจริญด้วย มนุษย์สมบัติเจริญด้วยนิพพานสมบัติจงทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร